ไปเบิดได้แล้วว่าเนี่ยเกี่ยวเบิด
สบายดีพี่น้อง สบายดีสุหมองสุบอน สบายดีสุขูสุคน ทิเถอะพี่น้องเอ้ย
หิวน้ำพี่น้อง
หอบสาดหอบหมอนมา มากินข้าวอยู่กลางท่งพี่น้องเอ้ย
ว่างนี่บ่คะ
บ่ กินอยู่คันพุ่นละ เอาใช่ คันสิเอาลงมาพี้กับมันสิยากแล้ว คันปูสาดนะ คันบ่ปูสาดนะแม่นกินอยู่ลุ่มนะ
เอาขึ้นลงสิค่ะ
หอบสาดมาอีก เอาวางตีนป้าน่ะก็ได้ ปูรถ ปั้นข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย หาเกี่ยวเกี่ยวข้าวบ่ทันได้พอฮอดหาพรซ้ำ ป้านุ่ยเอาแนวกินมาสู่กินเลยเนี่ย ขาเป็ดว่าซั่น มาเกี่ยวข้าววานเนี่ย ตัวเดียวกันบ่หรือตัวใหม่
ตัวเดียวกันพี่น้อง บ่ มื้อนี้เอาตัวใหม่
น้องมาเกี่ยวข้าวว่าซั่นวานนี่ ขาเป็ด ขาเป็ดแล้วพาน้องเพิ่นเมือป่า
น้องเมือป่าเลย
น้องมาเกี่ยวข้าวเจ้าของ
เอาที่ข้าวมา
มาพี่น้องมากินข้าวเช้านำกัน สุขุสุคน โอ้ ปิ้งเป็ดว่าซั่น ปาดพี่น้องเอ้ย สุดยอด สุดยอด มาพี่น้องมากินข้าวเช้านำกัน สู่ผู้สู่คน ปิ้งเป็ดมื้อนี้ หมากกล้วยสุกนำ จ้ำแจ่ว เด้อเอ้ยเด้อ กินข้าวเช้านำน้องเด้อ แซ่บๆ เลยมื้อนี้ มาพี่น้องมาสู่ผู้สู่คน ที่บ่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามมากินนำกันพี่น้อง บอกกะลียังตัดเข่าอยู่ทั้งนะ แน่นๆ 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 อยู่ เอา ยาว เราบ่มาบ่ พ่อใหญ่ เอา
เวท ยังบ่ได้ยิน
บ่ได้ยิน
จากมัน
น้องมา มา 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 พี่น้องกินข้าวนำป้านุ่ยเด้อ
มาเด้อตากล้อง
กิน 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 ข้าวอยู่ข้างหัวโพนพี่น้องเอ้ย บอกกะลีว่าตัดก็มีแต่อยากของมาว่าหญ้าหลาย
มันบ่ดีเนาะ มันเข้าไปตันแล้วมันก็ค้าง
แม่นแล้ว คันเข้าอันนั้นราคาเลยกะลีเอ้ย
ซึ่งอ่ะ มันบ่ทันแห้งเด้ เที่ยงๆ นะตอนเที่ยง
แม่น มันยังซุ่มเนาะ ปิ้งเป็ดพี่น้องเอ้ย
ตักใบตัวหนึ่งนะบ่ของเลย ใบตัวนั้น
ใช้ใบอันแขวห่างๆ นะ บ่ของบ่นะ มันเข้าอยู่ซะ
บ่อยากเข้า
ต้องพ้นค่ะ
ใบตัวนี้ก็เข้า
ปิ้งเป็ดจ้ำแจ่วหมากกล้วยสุกพี่น้องเอ้ย เจมี่หลับแล้วแม่นบ่เจมี่
แม่น ตื่นตั้งแต่ตี 3
โอ้ มาตื่นแต่เดิกแท้ว่า คนบ่มีเวียกนี่
แล้วก็บ่นอน
โอ้
คนดุ
คนดุนี่ ตื่นแต่เดิกขนาด เสียงเขาเจ้าปั่นข้าวเนาะ ตึงๆ ของไผเด้ ฮะ ไอ้น้อย ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโค้งสุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ย สุดท้ายท้ายสุดแล้วล่ะ ของผู้ใดก็ได้ ใกล้อยากแล้วแล้วล่ะเนาะ
คือปั่นข้าวอะ
ปลายมือแล้วว่าซั่นซะ ผู้ใดก็ได้
เจ้านั้นแล้วเบิดแต่ว่า
แล้วแต่เกี่ยวแต่ตัดนี่แหละ มื้ออื่นพู้นแหละสิมัดวะ
ไปแก้เขา
คันเกี่ยวน่ะบ่ทันอยากแห้งดอก
มันแห้งดอกมื้อนี้นะ
บ่แห้งง่ายเด้เกี่ยว ต้องเฮ็ดนาเด้
อื่นมาแล้ว คันมัดก็ได้
อันตัวตัดน่ะแห้งไว
โอ้
โอ้ย
นก
ปลาบ่
นกแซว ทางบ้านก็ฮ้องคือกันบ่ดวง แซว
เขาเจ้าเห็ดก่อได้เหรอ
โอ้ย สร้างว่าแท้
ลองพื้นได้ นึกจังหวะนี้
เออ
เห็ดแต่เห็ดดิน
เห็ดมาปีออก
ใส่ลูก
เห็ดดินเห็ดแดง
แถวป่า
เห็นอยู่บ่
เห็ดรวมออกเนาะ
หน้าเฮาอยู่บ้านนี่ก็แกงเห็ดธรรมปี
อะไรเว้ย โอ้ย มัน
เห็ดก่อ
เริ่มสิหมดยามเห็ดเลยเด้นี่
เห็ดดินเห็ดก่อเพิ่นว่า มันน้องพื้อผู้ใดน่ะ มันซิวก็เห็นเขาเจ้าเห็ดไข่ลง
โอ้ เดี๋ยวสิหาเอาฮูปเห็ดปวกลงอันนี้ก็ได้ ลงเฟซคือกัน ให้เก็บเห็ดปวกพี่น้องอะ ฮูปเห็ดปวกยังหลายอยู่เด้นี่ ยังเต็มอยู่ในโทรศัพท์นี่ มีแต่ฮูปเห็ดปวก มันๆ พี่น้อง เดี๋ยวสิสร้างกระแสเด้พี่น้อง <laughs> เออ คนไปหาสนั่น แล้วอะบ่มี วันนี้เขาสิปล่อยให้ผู้ลงเฟซ แล้วเพิ่นก็แล้วแล้วบ่ล่ะพ่อเฒ่านะ ยังเท่านี้ ยังงัวขึ้นน่ะ ย่างนำหลังงอกๆ แท้นะ โบ้ย
จูงปะ
จูงเอาบ่ เออ อันนี้งัวเพิ่นซื้อ 9,000 นะ
เออ อันนี้ละ
แม่กับลูกนี่
บักงามๆ เลย
ตุ้ยขนาดเลย
ตุ้ย
ตุ้ยแฮงจนเห็นแต่กระดูกข้าง กักซากเลย โอ้ เรากำลังทอม ซื้อมา 9,500 งัวแพงเด้อพี่น้องซุมื้อนี้
เป็นราคาขนาดรถร้อยหนึ่งก็แพงขนาด
มันบ่ถืกเด้อ
เกี่ยวเอาไปใหญ่เนาะ แล้วเราสิเกี่ยวแล้วเราสิพาดเอา
สิพาดเอา ตัวยังนี่แหละ เออ
เราสิเอาเฟืองมาเฮ็ด
จามบ่ จามมุงตูบบ่
จาม เออ เฮ็ดกระท่อม มาได้หามแซ่บได้
กิน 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 กินก่อน กินก่อน ตากล้องก็พี่น้องเอ้ย ขาตั้งกล้องก็บ่ได้เอามา <laughs> ปั้นและสิหาคำอยู่บ้าน แต่ว่าพ้ออาหารดีก็ โอ้ พลาดบ่ได้พี่น้องเอ้ย ปาพี่ปาน้องบ่ได้แล้ว คันมาพ้ออาหารดีปานนี้ก็ได้
ปั้นก็บ่ได้ครับ
มาเจออาหารดีปานนี้ก็ปาพี่ปาน้องบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย ลมเนาะ บรรยากาศว่อยๆ ลมวีๆ พี่น้องเอ้ย
คือสิบ่มีคนมาแล้ว
จังว่าบ่มีดอก คันมีก็ปลอกปอกแป๊กคือเมื่อวานเมื่อก่อนนั่นแหละ
ย้อนฝนนี่แหละ จะเท่าแล้วแต่ที่ยา
เออ
เรื่องเนื้อกับฝน
มีแต่ฝนกับฝนบ่
เกี่ยวไปพังฝนอีกแล้ว
บ่พังก็ยังเขาเน่าบ่
แม่นนั่นแหละ บ่ฟังมันมาอีหลีช่วงนั้น ห้ำเปียก
บ่ได้ ถ้าบ่ได้บ่ ถ้าจะฝนบ่ได้
เว้ากะลีว่าปีนี้ฮอด 100 สอบก็ถือว่าดี เพิ่นว่าตอนนี้ได้ 80 แล้วว่าซั่น
ยังบ่ทันปั่นบ่
ยังบ่ทันหมด
แล้วล่ะ
ยังรอรถปั่น แม่นบ่เฮ้ย
สิปั่นมันบ่จัก
รอรถปั่นเขาว่าซั่น
ข้าวยังละบัดนี้ ข้าวยาบ่
ข้าวเจ้าบ่
เจ้าบ่
ข้าวยาพี่น้องเอ้ย ผู้ไทยเพิ่นว่าข้าวยา มันเรียกว่าแม่ข้าวเจ้า ได้ยินเคยหลาเพิ่นเว้าดอก อิหยังข้าวยา บ่เคยได้ยินเนาะ เรียกว่าข้าวเจ้า งง แม่แท้กับบ้านบ่ได้ไกลกันพี่น้อง แต่เฮาบ่เคยได้ยินเนาะ
แต่ย่าบอกให้ยังบ่จักตะกี้
มันลายเห็ดหยังเด้พี่น้อง ท้องฟ้า ลายกำกลางเลย คือเห็ดบดบ่ คือเห็ดรวม
น้ำหมอกลงแฮงเติบ ใส่เห็ดบด เห็ดขาว
แต่เฮาบ่มีค้อนออกดอก เขาเจ้าพาเฮ็ดลักฮั้วเบิดแล้ว นอกจากหาตามลักฮั้วคันมี แต่ก็บ่หลายดอก คันได้พอแกงถือว่าสุดยอดแล้ว เนาะ
โชคแล้ว
ถือว่าโชคแล้ว แถวบ้านเฮาอะนะ มันบ่มีโคกบ่มีดง
ข่อยบ่มักแล้ว
คันอยู่ทางบ้านอันนะ ทางเวิร์ดคูนเขาเจ้ายังได้กินอยู่ เขาไอ้ตูนเขาอันนะ ไอ้เกตนะ เพราะนาเขาเจ้ายังมีขอนหลาย ทางเฮาบ่มีขอน บ่มีตอนั่นแล้วแหละ โอ้ย ขอนไม้ตายเขาเจ้าเพิ่งดึงดิ อ่ะ มีขอน เขาเจ้าไปหาได้แล้วเฮ้ย ยามมันออกนะ
เฮ็ดหลายอยู่ทางบ้านนะ เป็นตอนนั้นบ้านยายเป็นตอน
ไม้เขาเจ้ายังหลาย ไม้ขอน ไม้ป่าไม้เขาเจ้า บ้านเฮาในสายสิมีโคกหลาย คันอยากไปหาเห็ดโคกใหญ่ก็คือถ้ำพระพุ้นแหละ เหมือนเฮาไปเลาะหายิงกะปอมอยู่วัดป่าพี่น้องเอ้ย
แต่กี้ก็ป่าขนาดเนาะ แถวนี้บ่คิดว่าสิเป็นไฮ่นา
แม่น แต่กี้แถวนี้ก็สุดยอดเลยเรื่องป่านะ
มันมาบัดนี้แปลนเติบ เก่งขนาดคนนี่นะ ป่าอีกเนาะ
ผู้เขาเจ้าไปกรุงเทพฯบางช่วงว่าหั่นเนาะ เป็น 10 ปีหั้นก็มา มาเห็นแถวนี้ตื่นแล้ว แปลนหมดแล้ว เก่ายังเป็นป่าอยู่แถวนาปะนุ่ยแถวนี้พี่น้องเอ้ย มีไฮ่นาแต่นั่นนี่น้อยเดียว ยังแจ่ว
จ้ำอันเบิดฟ้าหลังคาอยู่
กินโลดได้ จ้ำโลดแล้ว
เอาก่อน
ไอ้ถอยละบอกกะลีนะ เติมพลังก่อนลุยงานพี่น้องเอ้ย บอกกะลีว่าตัดแล้วไฮ่นี่ก็สิออกไปตัดนาน้องแอนจี้พี่น้องทางนอกฮั้วพุ้น มื้อนี้คาดว่าสิแล้วเพิ่นว่า สิเอาให้แล้วว่าซั่น
แล้วมาคือเกี่ยวบัดนี้ก็เลย
มัด
สิมัดอีกบ่ นี่ช่วงเฮาสิเกี่ยวท้า
แล้วอยู่เนาะ เขามาตัดอยู่ใน
โอ้ย มื้อนอนคืนน่ะจะแม่นเมื่อย นอนบ่ฮู้เมื่อทีบเลย แจบขนาด กันเมาวานนี่ คือว่าเมื่อย เมื่อย มันแดดเนาะ มันแดดแฮง แดดแฮงพี่น้องเอ้ย เอาบ่ไหวเลยพี่น้องเอ้ย ตากล้องก็หิวเลยได้บัดนี้เนาะ ลำลาไปเพียงเท่านี้พี่น้อง ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้อง สู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อน ที่เข้ามาเบิ่ง ที่เข้ามาชม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ แล้วก็กดแชร์แหน่เด้อพี่น้องเด้อ จั่งสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเฮา เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาได้ทำคลิปดีๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะ อยู่ดีมีแฮงพี่น้องสู่ผู้สู่คน สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้อง